วันนี้นะครับท่านผู้ชมผมปวดร่างกายมากมานานมากแล้ว ไม่ว่าจะตีกอล์ฟตีเทนนิสอะไรเงี้ยมันเรื้อรังมากเลย ผมก็เลยคิดว่าผมจะมาจัดกระดูกที่นี่นะครับ เรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง หลายคนก็บอกว่าดี บางคนก็บอกว่าไม่ค่อยดี วันนี้ผมจะมาโชว์ให้ท่านผู้ชมดูว่ามันดีหรือไม่ดีนะ แต่ผมนัดเขาไว้แล้วแหละ ก็เรามาเจอหมอก่อน หมอเป็นฝรั่งด้วยพูดไทยเก่งเขาบอก นี่ ตื่นเต้นอะรู้สึกว่ามันเคยเป็นบ้างรู้สึกเหมือนร่างกายจะผ่อนคลายแล้วอะ เหมือนจะรู้สึกดีแล้วอะ
กลัวปะ
ไม่กลัว รู้เลยว่ามันน่าจะสบายอะ Or when I try to do, I do this is fine, but when I do this, it hurts.
Ah, yeah, sharp pain.
Yeah.
And your low back?
Lower back is, I get tired easily from my lower back when I golf or when I do something. It's tight here. This is like super tight.
Okay. Got a lot of stuff.
Yep. <laughs>
That'll make it fun. Have a seat on that table over there. Kick your shoes off for me.
หมอบอกว่าเยอะมาก น่าจะสนุกวันนี้
Get it back a little bit. I want to push down. Pain there.
Nope.
Okay. Pain there.
Pain here a bit, but normal, feel a bit normal.
Not normal. Pain's not normal. I want to kind of point your thumb down. I want you to push down for me. Any pain?
No.
Push up. Pain?
No.
Sure.
Yeah, <laughs> just not much strength of pushing up. Doctor, you have very soft hands.
Thank you. Pain if I push here.
No.
I'm sorry for this part. Pain there?
<laughs>
Okay.
Oh, yep.
Here too?
Ah. Oh no, it's the armpit one?
Yeah.
Oh God.
You know this one?
I hate this part. Oh my God.
I check out.
<laughs>
ให้หมอพูดไทย
คือ มันทั้งจักจี้ทั้งเจ็บอ่ะ มันไม่รู้จะรู้สึกอะไรดีอ่ะ
ตรงเนี้ยเป็นจุดที่แบบ
เกลียดสุดละ ตอนนี้ก็คุยกับหมอเสร็จเรียบร้อยแล้วหมอบอกว่าน่าจะเป็นแบบคนที่ทนความเจ็บมา 20 ปีก็เลยชิน แต่หมอบอกว่าปัญหาที่มีก็คือผมเป็นคนนั่งขี้เกียจเงี้ย ไม่นั่งอย่างนี้ หมอบอกต้องนั่งอย่างนี้ เพราะว่าตรงหลังเนี่ยมันจะมีแบบเส้นประสาทเยอะมาก แล้วแบบพอไปนั่งอย่างเงี้ยมันไปทำให้เส้นประสาทมันเจ็บ ก็เดี๋ยวตอนนี้หมอก็จะมาเช็คให้เยอะมากนะ ขาหลังไหล่ แต่เขาบอกว่าหลังผมอะเพราะว่าผมแก่ ขึ้นแล้วอะมันก็ทำให้แบบ ช่วงระหว่างสันหลังมัน ไม่ได้มีพื้นที่มากมันก็เลยแบบอาจจะเจ็บง่าย แต่หมอบอกว่าอันนี้รักษาง่าย ที่รักษายากน่าจะเป็นไหล่ผม เพราะว่าหายากมากเลยอยู่ในเนี้ยก็ต้องมาดูกันว่าจะเป็นยังไง แต่หมอบอกว่าตอนนี้น่าจะเป็นจุดที่ it's fun right อันนี้สนุกนะครับ ก็มาดูกันว่าจะสนุกจริงหรือเปล่า
Relax, relax.
Oh.
Go. For a big guy, you're pretty easy. I'm going to have you on your side face me. Okay. Other side.
Ah.
Front. Okay. Pain. Big smile.
Ooh.
Okay.
Yeah, I can hear that <laughs> from the inside.
Yeah. Okay.
Yeah.
Nothing. Okay. How's this feel? Feel anything there?
No.
Not even when you turn?
No.
Big pull here. There we go.
Oh, that feels good.
Got a lot on that side. Is this the ankle you broke?
Yeah, dislocated.
And how's the arm feel? Anything?
Arm feels good.
Okay.
Yeah, feels good.
Move your shoulder around.
Arm feels good.
One more time. Go up like this. No. Okay. Hold like that. Last one.
Oh my god. 10 times. Okay.
Yeah. You can do it. Let me get in there first. There we go. Okay, now it's push it, push it.
Ah.
There you go. There you go. Up. Hey. You're doing great.
One more. A little bit too far. And relax. How's low back feeling?
Feels good.
Yeah.
Light. Feels light.
Okay. That's it. It's easy.
ดีมากเลยอะ แนะนำเลยให้มาทำ ไอตอนที่หมอดึงอะ หลังกันหลายๆอย่างอะดึงขาอย่างเงี้ยรู้สึกได้เลยว่าแบบมันไม่เคยรู้สึกนี้มาก่อน ตั้งแต่เกิดมา แบบ
รู้สึกดีใช่ไหม
รู้สึกดีมันเย็นแบบสบายแบบมันเหมือนแบบไอ้มันคงอยู่อย่างนั้นมา30-40 ปีอะไม่เคยไอ้นั่นอะ ดีมากเลยตัวเบาเลย
นี่คือเสร็จแล้ว
เดี๋ยวต้องไปกายภาพ โอเค
Okay.
Yep, very good,
Yeah.
thanks.
You're very welcome. My pleasure.
The best.
หมอพูดไทยได้
<laughs> Thank you.
หมอพูดไทยได้ ตอนนี้ก็มากายภาพนะครับ คุณวัชพล เขาจะเป็นคนทำกายภาพให้ผมนะครับ ทำไมต้องใส่อย่างนี้นะครับ เพื่อจะได้นวดได้ใช่ไหม
ใช่เพราะเดี๋ยวเปิดทางแบบใช้อุปกรณ์แล้วก็นวดตรงหลัง
ผมรู้เลยไอ้พวกลูกน้องผมอ่ะมันคิดว่าผมอ่ะใส่เสื้อผิดด้าน แบบโดนไป หักกระดูกมาแล้วแบบเพี้ยนเหรอฮะคิดในใจ เขาจะได้ไม่ต้องไปนั่ง
อ่า
ใช
เปิดไง
นั่งแก้ผ้าพี่
่
ใช่โอเคครับ
โอเคครับ
ที่เนี่ยดีมากเลยอ่ะ ที่เนี่ยเตียงเนี้ยมีแผ่นประคบอุ่นร้อนอ่ะ ตอนนี้เขาก็จะติดกระตุ้นไฟฟ้า ให้หลังเราก่อนนะเมื่อกี้สะดุ้งเลย
เพราะ
เย็น แอลกอฮอล์
เย็นนิดนึงนะครับ
เย็นจริง จริงๆผมแนะนำเลยนะแบบนี่ยังไม่เสร็จเลยนะ ผมยังบอกเลยว่าแบบแนะนำให้มาเลย หมอบอกกดบางจุดอ่ะ เขายังรู้สึกเลยว่าแบบที่ ผมบอกผมไม่เจ็บอ่ะ หมอบอกบางจริง ๆ มันต้องเจ็บนิดนึงแหละ แต่คือเราชินกับการปวดไปแล้วอ่ะมันไม่ควรจะชินกับการปวดเลย
อืม
เออมันควรจะมาแบบให้มันไม่มันต้องไม่มีเจ็บเลยอ่ะใช่ไหม
แล้วก็เดี๋ยวต่อไปจะเปิดตัวกระตุ้นไฟฟ้านะครับที่หลังที่ติดไว้เมื่อสักครู่สี่อันเลย มันจะเข้าพร้อมกันเลยนะครับสองฝั่งเลย
ครับ
มาแล้วพี่ ความรู้สึกมันจะยิบยิบก่อนตอนแรกครับสักพักมันก็จะแน่นๆทั่วตรงบริเวณหลังทั้งสองฝั่งเลย
ยังยัง ตอนนี้เขาก็ปล่อยกระแสไฟฟ้ามาละรู้สึกเหมือน เคยโดนไอ้นี่ป่ะ ไอ้นี่ฟาดโต๊ะอะ
อืม
feeling งั้นอะแต่มัน feeling ดีนะ แบบมันตึงมากเลยแล้วมันก็แบบเป็นจอทีวีไม่มีอะไรดูอะเคยไหม
อ่าฮะฮะ
ที่หลังอะ สบายมาก
แล้วก็เดี๋ยวต่อไปจะเริ่มคลายกล้ามเนื้อนะครับตั้งแต่ตรงคอเลยก็คือเหมือนนวดคลายกล้ามเนื้อครับ แต่จะนั่งตรงศีรษะประมาณนี้
ได้ได้ครับตามมาเลยครับ
ถ้าเกิดกดไปแล้วแบบรู้สึกเจ็บไปหรือแรงไปบอกได้เลยนะครับ
ได้ครับ
แต่อาจจะมีแบบมีตึงมีเจ็บอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ
อ๋อได้ตามบายเลยครับ
ก็คือปัญหาหลักๆวันนี้ก็จะมีตรงแบบ สะบักกับบ่า
ใช่ครับ
ด้านซ้ายที่เยอะที่คุณหมอบอก
ใช่
แต่ตัวกล้ามเนื้อแบบตรงบ่าตรงสะบักอะไรมันก็จะ เกาะมาถึงตรงคอเลย
ตึงมาก
ใช่บางทีก็ปัญหามันก็จะมีที่ตรงคอด้วยเหมือนกันนะ แต่อาการอาจจะโชว์เยอะแค่ตรงบ่าอะไรอย่างเงี้ยเฉยๆอันนี้ก็เฉยๆอยู่ไหมครับ
เฉยๆ
ได้อีก55นะครับ
ปกติคนเขาใช้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ50-60 50-60ก็จะเริ่มแบบเริ่มรู้สึกเยอะแล้ว แล้วก็เครื่องอันนี้จะประมาณ15นาทีนะครับระหว่างนั้นก็ เดี๋ยวคลายตรง บ่ากับสะบักสองฝั่งไปด้วยเลย อาจจะแบบหลายความรู้สึกนิดนึงนะครับตอนนี้
ตอนนี้เหมือนมีคนตีกลองกับเคาะจังหวะให้
แล้วก็อันนี้เป็นตัวเครื่อง shock wave นะครับเป็นเครื่องให้คลื่นกระแทกลงไป ตัวนี้จะ ความรู้สึกจะไม่เหมือนกับ2ตัวที่ผ่านมาเลยครับมันจะ เหมือนเป็นหัวปืนแล้วก็วางลงไปตรงที่ ตรงจุดที่มีอาการ
โอเค
อันนี้เริ่มมาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
รู้สึกยังไงครับอันนี้
รู้สึกแบบเข้าไปถึงเมื่อยอ่ะ
แบบมันถึงจุดที่มันแบบรู้สึกใช่ไหมครับ
ใช่
ประมาณนี้หรือว่าแรงได้อีกอยู่ครับ
เออนั่นแหละโอ้โหได้ จริงๆมันแรงได้อีกนะ
แรงได้อีกใช่ไหมครับ
ใช่แต่พอขึ้นมาข้างบนมันชอบมีเสียงตรงหูใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีอีกหัวหนึ่งนะอันนี้จะเป็นแบบเหมือนคล้ายๆปืนนวด
อ๋อครับ
แต่มันจะปรับความแรงปรับความถี่อะไรเหมือนกันเลย เริ่มเปิดนะครับ อันนี้อาจจะแบบว่ารู้สึกแบบมันกระจายแรงดีกว่าอันแรกนิดนึง
อ๋อได้ครับ
อาจจะสั่นๆนิดนึง เสร็จเรียบร้อยข้างหนึ่งเป็นไงบ้างครับฝั่งซ้ายตอนนี้
ระบมดีครับชอบสบาย
เหลืออย่างหนึ่งครับเดี๋ยวใช้เครื่องอัลตราซาวด์ให้ครับ
ตอนนี้เราก็กายภาพแล้วก็อัลตราซาวด์เสร็จแล้วนะครับ เก่งมากเลย สุดยอดนะครับ ก็ทำอัลตราซาวด์ตรงเข่าไหล่ shock wave ตรงสะบักใช่ไหมครับ
ใช่แล้วก็แบบ
แล้วก็ PMS
PMS
ตรงหลังล่างดีมากเลย ตอนนี้ง่วงเลย อยากนอนต่อเลย <laughs> จริงๆมันนอนต่อเลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ต้องไปไหนต่อครับ เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
โอเค เราเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะไปเล่าให้ท่านผู้ชมฟังว่า ผมรู้สึกว่าอยากให้หลายคนมา อย่าทนเลย อย่าทนเจ็บเลยนะครับ มาแก้เหอะ ตอนนี้ผมก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมบอกเลยท่านผู้ชม เอาจากใจเลยนะ ผมอะติดต่อที่นี่มา ผมอยากรู้ว่าดีไหม พอผมมาทำนะ ผมรู้สึกว่าทำไมกูไม่ทำแบบเมื่อ 20 ปีที่แล้ววะ ปล่อยให้แบบมานานขนาดนี้ทนทำไมอะ นี่คือดีมากนะคือหมอเก่งมากนะครับ หมอจัสตินอะ เขาเป็นคนอเมริกานะครับ เขาจะช่วยดูให้เขาแบบเขาถามเราเขาจะเช็คก่อนว่าเราเป็นตรงไหนบ้าง พอเราเป็นเสร็จปั๊บเนี่ยเขาก็โอเครู้แล้ว พอเขารู้เขาไปใช้เวลาแป๊บหนึ่งที่จะมานั่งวิเคราะห์ดูว่าเราเป็นอะไร แล้วเขาพอเขารู้เสร็จปั๊บเนี่ยเขาก็จะมาแบบปล่อย หักกระดูกอะเพื่อให้ปล่อยความ pressure ตรงนั้นอะมันก็เลยทำให้รู้สึกแบบผ่อนคลายและดี แต่อันที่เขากดมันไม่ได้เหมือนแบบเราก๊อกเองที่บ้านหรือว่าหมอนวดก๊อกให้นะ มันเป็นแบบจังหวะแบบ ไม่เคยก๊อกมาก่อนอะเส้นพวกนั้นอะ คอนี่คือแบบพอทำทีนึงรู้สึกเหมือนแบบ เลือดไหลเวียนเลยอะ ดีมาก แล้วที่นี่เขาดูแลดีมาก แล้วก็อะไรนะเราก็จะไปกายภาพ น้องที่กายภาพให้ทำดีมาก แล้วก็มีเครื่อง shock wave มี PMS พวกนี้แล้วก็อัลตราซาวด์ผมทำไปเสร็จปั๊บเรียบร้อยก็ถือว่าไม่ได้นานมากนะ2 ชั่วโมง แล้วก็รู้สึกผ่อนคลายเลยราคาก็ไม่ได้แพงด้วยนะครับผมว่าดีมากนะครับถ้าท่านผู้ชมอยากมาผมแนะนำให้ลองมาดูเลยนะครับ มาปรึกษาก่อนก็ได้นะครับ แต่ก่อนที่เหตุผลหนึ่งที่ผมไม่ได้ไป จัดกระดูกเนี่ยบางทีจำได้ไหมที่เราจะไปแล้วเขาพยายามจะขายแพ็กเกจแบบ 20 ครั้งไม่แต่ครั้งเดียว2 ครั้งลองไม่ได้อะที่นี่ไม่เป็นที่นี่ดีนะครับลองมาดูได้นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นรายละเอียดให้นะครับ ก็ติดต่อมาได้ แต่เขามี 2 สาขานะครับ มีที่นี่นะครับสามย่านมิตรทาวน์แล้วก็มีที่มาเช่ แล้วก็เขามีโปรโมชั่น 4,200 บาทนะครับสำหรับครั้งแรกนะครับ ก็ลองมาดูได้ถูกมากนะ จริง ๆ แล้วอ่ะก็ตอนนี้รู้สึกเหนื่อยเมื่อยระบมอยู่ เดี๋ยวต้องกลับไปพักก่อนไง
เหมือนได้แบบร่างกาย
คือมันดีตรงที่เราอย่าไปคิดว่าไอ้ที่มันระบมไม่ดีนะ ระบมมันดีร่างกายมันเหมือนไปกระตุ้นให้ร่างกายมันซ่อมแซมไง ดีมาก
ตื่นเลยอะ
เออ